สบายดีน้องๆน,นักเรียนทุกคนแหมวันี้ผมษาเม็กซนวิสาภาษาลาวน้องๆอีกแล้วเนาะหัวบนในเม,น,มนี้ก็คือผสมพยัญชนะกับสารเอิดซึ่งเป็นสะนะเสียงยาวและเฮาญิยูกับตัวสะกดดอดเดคือเกาเนาะและเพื่อ่เป็นการเสียเวลาก่อนที่จะเข้าสู่บทยนสําหรับน้องใดที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามอาจารย์เด้อสำหรับน้องใดที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าจะแซะให้มหมู่มาเรียนน้ำกันก็ได้เนาะแต่เพื่อบ่เป็นการเสีย,ยเวลาเอาว่าเข้าซูนเหยียนกันเลยกอ่อเอิรเกิดกอ่อเอิรเกิดหอเอิรเกิดหอเอิร์ดเกิดห่อเอิรเคิดหอเอิรเคิดเนาเอิร ngơ ngó ơ ừ, ngơ chó ơ ừ, chơ chó ơ ừ, tơ xó ơ ừ, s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 ơ ừ, nhó ừ, nhớ nhó ừ, เยอะโดเอิดเดิดดอเอิเดิดต่อเอิเอิดต่อเอิเอิดหอเอิดเอิดถอเอิเอิดอเอิเอิดอเอิเอิดนอเอิ นิร์ดนอเอิร์ดเนิร์ดบอเอิร์ดเบิร์ดบอเอิร์ดเบิดปอเอิร์ดเปิร์ดปอเอิร์ดเปิดหอเอิดเบิร์ดหอเอิร์ดเบิร์ดฝอเอิร์ดเปิร์ดฝอเอิ เพิดพอเอิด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 เพิดมอเอิดเมิดมอเอิดเมิดยอเอิดเยิดยอเอิดเยิด ลอเอิดเลิศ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 วอเอิดเวิร์ดวอเอิดเวิร์ดหอเอิดเวิดหอเอิร์ดเวิดออเอิดเอิดออเอิดเอิด หอเอิดเมิดหอเอิดเมิดหนอเอิดเมิดหนอเอิดเมิดหยอเอิดเมิดหยอเอิดเมิดหมอเอิดเมิดหนอเอิดเมิดหมเอิดเิดหมอเอิดเมิด หมอเอิดเมิหลอเอิดเลิดหลอเอิดเลิดหัเอิดเวิดหัเอิเวิดกอเอิเกิดขอเอิเทิดขอเอิเอิดงอเอิเงิดจอเอิเกิดสอเอิเซิด ซอเอิดเปิดยอเอิดเยิดดอเอิดเดิดตอเอดเติดอเอิดเพิดทอเอิดเพิดนอเอิดเนิดบอเอิดเบิดปอเอิดเติดผอเอิดเพิดฝอเอิดเฟิร พอเอ r ดเพิดพอเอดเปิดมอเอิร์ดม <tinc S 1> ืดหอเอิดเยิดล้อเอิดเลิศล้อเอิดเลิศวอเอิดเวิดหอเอิดเิ่ดอ่อเอิดเอิพอเอิดเพิดหอเอิดเงิด หน่อเอิดเงิดหน่เอิดเนิดหม่เอิดเมิดหล่เอิดเลิดหัวเอิดเวิดในบทเียนของเข,งขาในมื้อนี้ก็เจบเพียนครั้งนี้เนาะเป็นจังได๋ที่ใซนน้องๆนักเรียนหลายๆคนลืบรอ้องสำหรับเสียงาจานมื้อนี้เนาะแต่ยังบ่ดีเทื่อเพราะว่าาอจารย์เป็นวัดหลงพ่อเนาะเสียงมันก็นเลยค่อนข้างว่าขึ้นดังแน่ ตั้งดังแน่นอนเวลาเว่ากันเลยเ,เ,เสียงบ่่อยส,สั้นมางคำเส้าาเนาะวาววาน้องๆัง,งเรียนแต่ละคนจะฟังเข้าใจและาสามารถเอาไปฟังและออกเสียงถามได้เนาะและถ้าใครรูสึ้งครือใจวิดีโอนี้อย่า,ยาลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ด้อยสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบขใจ